ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นวัน วันอาทิตย์นะที่ยี่สิบสี่กันแล้วนะครับเพื่อนก็มาดู บิทคอยน์ ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับ โอเคแท่งเทียนนะครับก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้เป็นแท่งแดงนะครับที่มีแทงไส้ลงไปที่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยนะครับซึ่งก็ไม่ได้หนีความคาดหมายนะครับตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าแนวประมาณนี้นะนี่คือแท่ง breakout ไม่ใช่ดินี่คือแท่งที่มีแรงซื้อนะครับตรงนี้มีอาการถอดไส้ครึ่งครึ่งอ่าประมาณครึ่งแท่งนะครับก็มโนว่าเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นี้นะครับมันจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปชึกๆๆนะครับ ก็ มองไว้ประมาณนี้ก่อนนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นในจริงๆหรือเปล่านะแต่ว่าก็มีอาการนะ ก็เพื่อนๆดูนะครับนี่นะตอนที่มันมีแท่งเขียวใหญ่มานะครับแล้วก็มีอาการถอดไส้ประมาณนี้นะ ตรงเนี้ยแท่งก่อนหน้านะครับชุดก่อนหน้าเนี่ยตรงเนี้ยก็มีอาการคล้ายๆ ปึ๊ดลงมา ดึงกลับไปก็ต้องลุ้นนะครับอีกแท่งหนึ่งนะของวันนี้แหละนะครับจริงๆวันนี้นะครับก็เป็นสัญญาณซื้อไปแล้วนะครับเพื่อนผมว่าก็เอ่อถ้าอยากจะรับก็รับสักหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับเพื่อนเอาเพื่อนดูแท่งถัดมานะนี่ตรงนี้นะครับเขียวใหญ่นะครับตามมาด้วยอาการถอดไส้หน้าตาเนี่ยเหมือนคู่นี้มากนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็แท่งถัดมาเนาะนี่ลงมาเนี่ยก็คือลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นเนาะตรงนี้ผมเลยว่าถ้าเป็นไปได้ก็จริงๆไม่คิดอะไรมากก็ข้อขวาไปเลยนะครับหรืออารมณ์ประมาณว่าหนึ่งหนึ่งห้า โอ้แต่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่มันมันจะต่อราคามันเกินไปหน่อยนะผมว่าบางทีมันไม่ลงมาให้นะครับอาจจะไม่หลุดหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าลงไปแล้วนะผมคิดว่างั้นนะครับก็เลยมองว่าถ้าเกิดยังไม่มีของนะตรงนี้น่าสนใจพิจารณารับของนะครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับตัวนี้ Stochastic นะปรับตัว เป็น ข้อเหวี่ยงขาขึ้นไปแล้วนะคล้ายตรงนี้นะครับ คล้ายโซนตรงนี้ คล้ายหลายๆโซนนะครับคล้ายโซนตรงนี้นะครับ ก็นี่ มันมีหลายๆชุดนะที่หน้าตาคล้ายๆกันนี่เพื่อนๆดูอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับวันนี้ผมผมเดานะว่าพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ปิดแท่ง week เนี่ย น่าจะเป็นแท่งเขียวนะครับหมายถึงว่าแท่ง day นะเป็นแท่งเขียวเดี๋ยวแท่ง week เดี๋ยวไปเดากันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยนะหน้าตาคล้ายๆคู่นี้มากนะครับ ก็เลยมองว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อนอย่างน้อยนะเป็นเหมือนชุดนี้ก็ยังดีนะครับก็ขึ้นไปจวดๆนะครับมาประมาณนี้เลย ก็ คงมโนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับในแท่ง day ก็เป็นสัญญาณซื้อนะเพื่อนก็ลองไปสเกลไม้กันดูนะครับ โอเคมาดูในสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อน แท่งเทียน สี่ชั่วโมงนะ ก็มีอาการย่อลงมาที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนมา ถ้ามาดักรอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้ของเรียบร้อยนะครับเพื่อนอ่าอยู่ที่ตอนเมื่อวานนี้นะ อ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด จะอยู่โซนโซนหนึ่ง หนึ่ง สี่ หกร้อย เจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแท่งมันก็แย่ลงมาถึง ห้าร้อย เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า พลาดโอกาสไปแล้วเนี่ย ตรงนี้บางทีมันไม่วกกลับมาให้แล้วนะครับเพื่อน ก็ลองมาตีเป็น retracement ดูนิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ ขึ้นมาเลยดีไหมนะครับ ผมว่าขึ้นนะ อันนี้นะครับ โอ้โหยังกับเป๊ะนะครับเพื่อนนี่ ลงมาหนึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ย่อลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไส้มาจิ้มเลยนะครับเพื่อนผมว่าตรงนี้ลง correction ลงมาเป็นเหมือนซิกแซกลงมานะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตรงนี้ฮุกตัวขึ้นนะครับ อาจจะย่อลงมาอีกนิดหน่อยนะครับ มาถ้าเกิดว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ มารอรับที่ อี เอ็ม เอ ห้า เอ่อ อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ตรงนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า สองร้อย โดยประมาณนะครับ ก็มีโอกาสนะที่มันลงมาได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะก็มโนไว้ว่าเป็นปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ฮุบขึ้นไปเลยนะ พรุ่งนี้เดานะ มโนว่า วันนี้ทั้งวันนะ ปรับตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยไปปิดนะครับ ปิดที่แสนสองอืมอันนี้มโนนะ <laughs> ลุ้นลุ้นไม่ใช่มโนนะลุ้นลุ้นนะครับว่าให้มันไปเป็นภาพนั้นนะครับเพื่อนก็ออกแนวประมาณนี้นะครับ ในสี่โมงก็ เอ่อถ้ามองตาม Stochas นะครับ อาจจะไม่ได้ลงมาให้รับแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเป็นชุด accumulate นะครับ ตรงเนี้ยเป็นชุดสุดท้ายเนี่ยคล้ายๆตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ ยุกยิกยุกยิกนะครับ ไปจนไปปลายเทรนเลยเนาะ เนี่ยบางทีมันอาจจะขึ้นไปยาวนะ แล้วไม่วกกลับมาให้เรารับเลยนะครับ อันนี้นะ ก็ต้องมาย่อยในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนมารับของในหนึ่งชั่วโมงกันดีกว่านะครับ ซึ่งในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วว่า มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยอย่าเพิ่งไปรับเลยนะเนี่ยมารับอย่างน้อยๆนะ Sto ขึ้นสัญญาณซื้อนะครับเพื่อนตรงนี้นะ อ่าตี retracement ซื้อที่ สามสิบแปดจุดสอง ก็ยังดีนะครับนี่นะซื้อที่ ศูนย์จุดห้า ก็ยังดีเนี่ยถ้าได้ไม้เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งนะครับขึ้นสัญญาณที่ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับก็สวยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เป็นแนวรับของนะครับถ้าใครพลาดนะมารับที่เป้า สามสิบแปดจุดสอง นะครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งห้า ประมาณ สองร้อย นะครับอย่างที่ว่าไปเนาะมีโอกาสหักกลับลงมาได้อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าโอกาสนั้นเนี่ยมันลงมาให้ในตอนประมาณตีห้ารอบนี้แล้วหรือเปล่านะครับตีสี่ตีห้าโซนเนี้ยมันลงไปนะครับแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยมันหูขึ้นนะเพื่อนๆตรงเนี้ยบางทีอาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายวันนี้อาจจะชึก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 ขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้นะก็ correction เนี่ยเนี่ยมองเป็น ซิกแซกลงมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ลงมาที่ ศูนย์จุดห้า แล้ว ไม่แน่ใจเลยว่าตรงนี้นับเป็น A B C จบเลยไหม ถ้าลงมาจบอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้มันจะขึ้นจวดไปเลยนะครับ ก็เป็นไปได้อยู่นะเอออันนี้ก็เดาทรงมันไว้ว่าประมาณนี้เนาะ อันนี้ขึ้นย่อนะครับ ถ้าประมาณนี้เนาะ มาตีเป้ารอไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยนะครับ ผมว่าจริงๆก็คิดไว้ว่าเช้าพรุ่งนี้นะ น่าจะมาปิดแถวแสนสองนะครับ แต่ขออย่างน้อยๆขอให้เบรกหนึ่งหนึ่งเก้าห้าร้อยไว้ก่อนนะ <laughs> อันนี้จะจัดว่าแจ่มมากนะครับ ตรงนี้นะก็ขึ้นไปนะ ก็ขอลุ้นไปท่านี้แล้วกันเนาะ ขอลุ้นเป็นท่า อ่า A B C C C เป็น หนึ่งจุดสองเลยนะ แล้วลงมา X ตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไป A อ่า B C อืม ประมาณนี้นะ ขอท่านี้ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นจบคลื่นสาม มั่วๆนะ อันนี้มั่วๆ <laughs> มันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้หรอก แต่ว่าก็มโนคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน ว่าเออขอเป็นท่านี้ จึ๊ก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 ตรงเนี้ย sideway ไปหน่อย แล้วก็ค่อยขึ้นต่อ อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้ไปจบชุดนี้เนี่ยประมาณแสนสี่แล้วก็ย่อตรงนี้ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดมโนเดานะครับ ในภาพของ time frame มันเนี่ย ตอนปิดแท่งเนี่ย ขอแท่งมันเนี่ยเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็เหลือแก็บเวลาอีกไม่นานนะครับ ขอขึ้นเป็นจวดคล้ายๆท่าตรงเนี้ย ว้าวขึ้นไปเลยได้ไหม <laughs> นะเออไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้นะ มา sideway ชึกๆอยู่ตรงเนี้ยเออแต่ขอให้เป็น all time high ตอนปลายเดือนนะครับ อันนี้นะก็เป็นชุดมโนนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นขึ้นสัญญาณซื้อแบบยก low ยก low กึ่งๆแล้ว แล้วก็ในหนึ่งชั่วโมง break trend line แล้วนะเพื่อนใครตกรถอยู่เนี่ยก็ อืม เนี่ยเป็นฝากเป็นจุดพิจารณานะ ตรงนี้กำลังจะ break trend line นะครับ ตอนอัดคลิปเนี่ย ตอนนี้เกือบเกือบแปดโมงนะครับเพื่อนก็ปิดแท่งนี้ลองพิจารณากันดูนะครับ หรือจะรอย่อยไปย่อเอ่อย่อยไปแล้วก็ตอนย่อ สิบห้า นาทีนะครับ อ่าเห็นไหมสิบห้า นาทีเนี่ยมันจะมีโซนนี้นะครับที่ไม่ควรหลุดนะครับ เนี่ยมันย่อลงมาบางทีมันลงมา test แล้วมันเด้งเลยนะครับ หรือบางทีมันไม่ย่อนะมันตะบัดขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อนก็ตรงนี้นะ ลองดูดูไว้รับใน สิบห้า นาที Sto ลงมา oversold ก็ได้นะครับเพื่อนโอเคจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Ether กันบ้างนะครับ Ether เนี่ยหลังจากวิ่ง all time high ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็พักตัวเอื่อยๆนะครับอ่า มาดูใน time frame day กันก่อนนะครับเมื่อ time frame day เนี่ยเอ่อถ้าเอาตาม gap ที่คิดไว้เนี่ยขายวันที่เจ็ดนะครับเพื่อนซึ่งก็ต้องลุ้นให้มันฮูปแรงๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่มัน ฮูปขึ้นมาแล้วนะ มันก็ขึ้นแท่งแดงมาแล้วนะครับ คล้ายๆตรงนี้เลยนะเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้อยู่ที่วันนี้แหละนะครับว่าจะ gearing ได้ขนาดไหนนะครับ gearing up เนี่ยน่าจะโอ้ผมว่านะ เอาวันนี้นะเดาว่าขึ้นแท่งเขียวใหญ่ไป ห้าพัน อ่ะเอออันนี้ผมเดานะ เดาเป็นการส่วนตัวไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ ก็เป้าขายเนี่ยผมยังคิดไว้อยู่นะ มันมีโอกาสวิ่งไปแถวมันจวดอะสัก หกพัน ได้ปะ อย่างน้อยเออโอ้โหหกพันเหอะนะ หรือไม่ก็หกพันเจ็ดนะ ผมขอ <laughs> ไม่รู้ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ มัน break all time high ไปแล้วนะเพื่อน แล้วก็มีการย่อเรียบร้อยนะครับ ในแท่งเมื่อวาน อ่า ก็เช้านี้ปิดมาเรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่ stochas สะบัดนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ นี่ขึ้นไป overbought แล้วนะครับ ก็เหลือแค่มันทำทรงสะบัดชึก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 ขึ้นไปเนี่ยหกเจ็ดพัน ตรงนี้ไม่น่าไม่น่า น่าจะได้นะ ผมว่าระยะเวลาเนี่ยมันอีกตั้งหลายวันนะครับเพื่อน มาลองมาลองดูใน loop ที่แล้วดูนิดนึงนะ ว่าแบบช่วง gearing มัน gearing ไหวอยู่นะ ผมว่านะ เนี่ยเพื่อนๆดูปื๊ดเข้าเกียร์ห้านะครับเพื่อนตรงนี้นะเพื่อนดูเนี่ย มันแบบเขียวบางทีวันละสามสี่ร้อยดอลนะ เออขึ้น gap ขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามีโอกาสไปถึงได้อยู่นะครับ ปัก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 นะครับหกพันเนี่ย น่าจะพอเป็นไปได้อยู่นะครับ ใน gap เวลาประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับของอีเทอร์นะ ผมว่าอันนี้เป็นสัญญาซื้อนะ สัญญาซื้อก็ขึ้นมาแล้วนะเพื่อนก็ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว <laughs> นะโอเค จะประมาณนี้นะครับ มาดูสี่โมงกันบ้างนะครับสี่โมงเนี่ยก็ลงมาแค่สองแท่งนะครับ หลังจากนั้นปรับตัว sideway up นะครับ ก็มีได้สองแนวนะครับเพื่อน ตรงนี้อาจจะรูดลงมาหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะมาดักรอนะครับ ตรงนี้มันยังไม่หลุดแท่งแท่งเขียวใหญ่ตรงนี้นะครับ มีเขียวใหญ่แล้วก็มีเขียวตามนะครับ ตรงนี้เขียวใหญ่ สี่พันหกร้อย มันยังไม่หลุดเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้ มีโอกาสนะที่เอาเป็นว่าถ้ามันไม่หลุดนะ เนี่ยตรงนี้อาจจะย่อมานิดหน่อยแล้วบินเลยนะ ตัวนี้หรืออันนี้เป็นสัญญาณถอดไส้เราเดี๋ยววิ่งต่อเลยนะครับเพื่อนก็ลองไปลุ้นกันดูนะ โอเคมาดูหนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีจังหวะให้ซื้อแค่ตรงนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้วิ่งมาที่ สี่พันแปดร้อย เรียบร้อยนะครับเพื่อนก็อืม ไม่มีแนวซื้อนะตอนนี้นะครับ เนี่ยนะ แย่ลงมาจุ่มให้ซื้อนิดเดียวเองนะครับเพื่อนก็ลองไปลุ้นกันดูนะ ผมว่าทำ all time high ต่อวันนี้แหละนะพรุ่งนี้น่าจะปิดเขียวนะครับเพื่อน โอเค จะประมาณนี้นะครับ มาดู LTC กันต่อนะครับ วันนี้คลิปอาจจะเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราไปคุยในภาพ week กันดีกว่า LTC นะครับก็เป็นเอาคอยตัวหนึ่งนะที่โฮดนะยางโฮดอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ มันย่อลงมาที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะใกล้ๆเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นสัญญาณซื้อแล้วนะครับ ก็ขึ้นแท่งแดงแล้ว ผมว่านะก็เนี่ยมันน่าจะ gearing up ไปอย่างเงี้ย ไปขายสักร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบตัวโซนนี้พอเป็นไปได้อยู่นะครับเมื่อก็ต้นเดือนเนี่ยผมว่าผมจะขายตามอ่า Ethereum ไปส่วนหนึ่งนะครับ คงไม่ได้run trend มากมายนะ ถ้ามันเกียร์เกียร์ดีปรื๊ดขึ้นไปนะอ่าไปถึงร้อยแปดสิบเลยผมขายเลยอันนี้นะครับ แต่ถ้ามันไปถึงแล้วมันยึกยักนะครับอ่าขายสักครึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูทรงอีกทีแล้วกันเนาะตรงนี้มันก็งงๆนิดนึงนะ แต่ขอแบบขึ้นจวดเลยนะนี่ มันต้องจวดอย่างนี้เลยนะ มันถึงจะมันถึงจะได้นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนะ พวกนี้นะ มันจะเป็นอาการประมาณอย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันจะลักหลับเรา มันจะขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ทุบแรงนะครับ เนี่ยนะ ขึ้นพรุดไปก่อนนะครับ แล้วมันก็ยึกนะ พอเรา follow buy ปุ๊บ มันลูดลงเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ใครจะรับของเนี่ย หา อี เอ็ม เอ เก้า มายึดไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามันลงมา test นะ ก็คือขึ้นรถนะครับ แล้วก็พุ่ง gearing นะ เจ็ดแปด วันเนี่ยปื๊ดขึ้นไปทีเดียว ถ้าถึงได้เท่าไหร่ก็เอ่อพอใจตรงไหนก็ขายตรงนั้นนะ ผมว่ามันแบบมันลงแรงนะบางทีขายไม่ทันนะเพื่อนรับไปปุ๊บเนี่ย ไปลุ้นนะว่าโอ้ยมันจะไปต่อนะนี่ดูดิมันลงมากินทุนนะเพื่อนก็ให้ระมัดระวังไว้นะของ LTC เนี่ยผมว่า อืมถ้าใจไม่นิ่งนะ เล่นเล่นแบบสั้นๆพอนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เนี่ยเพื่อนดูสังเกตตรงนี้นะ ขึ้นสัญญาณซื้อ พอซื้อเสร็จปุ๊บพุ่งนะครับ ถ้าไม่ขายเนี่ยกลับมาแทบจะกินทุนตัวเองเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> รับไปเนี่ยอ้าวเฮ้ยกลายเป็นย้อนสอนกลับมาเฉยนะครับ ตรงนี้นะก็ขึ้นสัญญาณซื้อแล้วนะครับ ผมว่าเนี่ยในแนวตรงเนี้ยปลายปลายเดือนนะน่าจะมีจังหวะคล้ายๆตรงเนี้ยมันพุ่งไปก่อนนะ แล้วมันย่อกลับมา อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ก็ขึ้นรถต่อแล้วก็ gearing กลับขึ้นไปนะครับ มองไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ LTC เนาะโอเค มาดูสี่โมงกันนะครับสี่โมงนะ ตอนนี้กำลังจะบินนะครับเพื่อนก็break super trend ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นแท่งแดงเรียบร้อย มีการย่อเรียบร้อยนะครับ ถอดไส้ไหมไม่ถอดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะก็ออกแนวว่ามีเพียสู้นะครับ หลังจากลงปุ๊บมีเพียสู้ขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแนวสะสมนะครับเพื่อนทีนี้นะครับในวันนี้ผมเดาว่าขึ้นเขียวโคตรใหญ่นะ กลับไปที่แถวสักร้อยสามสิบมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะว่าขึ้นไปประมาณนี้นะครับท่อนฮุบนะน่าจะขึ้นเสาประมาณนี้นะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันต่อนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ก็มีสัญญาณให้ซื้อนะตอนประมาณ ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะ ก็มีสัญญาณเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังฮุบขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเดานะครับว่าตรงนี้ หนึ่ง ชั่วโมงจะตี curve คล้ายๆชุดตรงนี้นะครับเพื่อนเนี่ยนะปื๊ดแต่ว่าราคาเนี่ยพุ่งอ่า เดานะเดา <laughs> ลุ้นแหละลุ้นนะเออตรงนี้นะครับก็เป็นการย่อที่ ไม่ได้เยอะมากนะครับเพื่อนแต่มันขึ้นมันเยอะนะจาก หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นะเพื่อน พุ่งเป็นม้าขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวลองตี retracement ดูนิดหนึ่งว่าเฮ้ยมันย่อหรือมันอะไรวะเนี่ย บางทีมันไม่ใช่ย่อนะครับเพื่อนตรงนี้มันเป็น sideway แบบทำคลื่นเป็น เอ บี ซี ของเหมือนคลื่นซิกแซกนะครับ ประมาณนี้นะเออปึ๊บปึ๊บขึ้นไปนะตรงนี้ยังไม่ลงมา สามสิบแปดจุดสอง เลยนะครับหักหัวแค่ ศูนย์จุดสอง เองนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เนี่ยดูตามตามเส้น Fibo นะครับก็ชุดตรงนี้ เหมือนจะ ลงมาน้อยนะครับ นะผมเลื่อนยังไงเดียว โอเคเดี๋ยวเราลบตรงนี้ครับ อ่าเนี่ยนะครับตรงนี้ย่อมา ศูนย์จุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็ขึ้นเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะหรือบางทีมันอาจจะลักหลับเรานะลงมาอย่างเงี้ยเออก็ให้เผื่อไม้ไว้อีกไม้หนึ่งแถวหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับมีโอกาสลงมาก็มีอยู่นะครับแต่ว่าผมผมเดานะเป็นการส่วนตัวว่าไม่น่าจะลงแล้วนะครับถึงลงมาก็เป็นสัญญาณให้รับของนะในโซนตรงนี้หนึ่งร้อยสิบแปดลงมานี่ใจดีมากเลยนะครับลงมาฟึดแล้วก็รับขึ้นไปนะครับ Super Trend นะครับของหนึ่งชั่วโมงนะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับถ้าใครเผื่อไม้ไว้ผมว่ารับแถวหนึ่งหนึ่งเก้าก็สวยนะครับหรือไม่ก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย หนึ่ง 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 หนึ่งแปดจุดเจ็ดนะครับตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับเพื่อนก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับสำหรับตัว LTC นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพ week กันบ้างนะครับก็ไล่จาก Bitcoin มาก่อนนะครับภาพ week ใน Bitcoin นะ recap พรุ่งนี้นะครับถ้าสมมุตินะครับเป็นไปอย่างที่คิดนะครับที่เราคิดกันไว้เนี่ยก็คือปิดแถวแสนสองนะมันกลายเป็นแท่งเขียวนะเพื่อน กลายเป็นเขียวแบบมี มีไส้ไส้เป็นไส้ด้านล่างโคตรลึกนะเออตรงนี้ก็ก็สวยนะเอาจริงๆก็ถ้าเกิดมันไปปิดเขียวอ่ะหรือปิดเหนือหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ร้อยนะครับก็สวยเลยนะกลายเป็นแท่งเขียวเฉยนะครับแต่ตรงนี้นะก็ไม่รู้เลยนะว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับเพื่อนแต่ผมว่านะไส้ในของเราเนี่ยในแท่ง day เนี่ยมันทำมาดีนะ <laughs> ก็พอลุ้นได้นะผมว่า อย่างน้อยนะไปปิดสัก หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยคือสวยเลยนะครับก็จะลบสมมติฐาน ของผมที่ว่ามันจะลงเข้มๆอ่ะก็น่าจะลบทิ้งไปได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ลุ้นนะให้มันทะลุผ่านหนึ่งหนึ่งเจ็ดขึ้นมานะครับในแท่ง week นะครับเดี๋ยวมาดู ของ Ethereum นะ Ethereum แท่งเนี่ยเป็นแท่ง แท่งเขียวสวยเลยนะครับเนี่ยจริงๆ Bitcoin นะถ้าถ้าเกิดมันปิดขึ้นมาเนี่ยมันมีเสี้ยนด้านล่างแล้วมันปิดเขียวอย่างเงี้ยผมว่าสวยนะเออเนี่ยในแท่งแท่ง week ของ ของ week เนี้ยถ้าสมมติมันปิดขึ้นมาที่แสนสองนะครับสมมุตินะ มาปิดพรุ่งนี้แสนสองเลยปึ๊ดขึ้นมานะครับก็ตรงเนี้ยสวยเลยนะครับเพื่อน ก็รอลุ้นกันดูนะเออตรงเนี้ย ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือจัดว่าดีนะ โอเคเดี๋ยวมาดู LTC กันบ้างนะครับ LTC เนี่ยนี่ LTC นะ แท่งเนี่ยมันก็คล้ายๆ Bitcoin ที่คิดไว้นะเออที่ที่แบบปิด week อ่ะก็ปิดประมาณนี้นะ แต่ LTC เนี่ยถ้ามันปิดเขียวขึ้นไปเนี่ยสวยมากนะเพื่อน <laughs> แต่แต่อย่ากลายเป็นปิดปิดแดงนะ ปิดแดงนี่ไม่ใช่สวยนะ ถ้าปิดแบบสักร้อยยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จัดว่าดีนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ลุ้นนะฮูปขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้หน้าตามเป็นคล้ายๆชุดไหนได้บ้างนะครับเพื่อนก็ เนี่ยนะ มีชุดตรงนี้นะครับเพื่อนที่แบบ แทงไส้ลงมานะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอย้อนอดีตไปดูในภาพแบบลึกๆนิดนึงนะ ไปหาแท่งคล้ายๆนะมานำเสนอเพื่อนๆดีกว่านะ อ่า มีชุดตรงนี้นะครับเพื่อนนี่นะ ถ้าสมมติปิดเขียวขึ้นไปล้ำๆขึ้นไปตรงนี้นะ สักร้อยยี่สิบห้าอย่างที่ว่านะ อีกสองอาทิตย์นะ ปักปักขึ้นไปเนาะ รอบที่แล้วเก้าสิบวิ่งไป ร้อยสิบสามนะครับ รอบนี้ร้อยยี่สิบห้า ปักปักไปร้อยห้าสิบมีโอกาสนะ เออ เอาเข้าดีนะ ตรงนี้นะ แท่ง week นะครับ ก็มาเกาะ อี เอ็ม เอ เก้า โดยประมาณนะครับเพื่อน ก็ลุ้นนะครับในอีก สองสาม week ข้างหน้านะ ให้มันปรับตัวเป็นเทรน uptrend ขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนนี่ก็จะคล้ายๆชุดตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็น่าคิดนะครับเพื่อนว่าแบบเนี่ยมันแทงไส้ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็สมมุตินะครับปิดเนี่ย แต่ไอไออันนี้เนี่ยมันปิดแบบเขียวมากนะครับเพื่อนนี่ ผมว่าอยากจะให้มันฮูประมาณนี้นะ เอาจริงๆนะปาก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 อีก สอง สาม สี่ อาทิตย์เนี่ยที่จะถึงนะครับ ขอขึ้นโจทย์อย่างนี้ได้ไหมนะ นี่มันอึนมานานแล้วนะ LTC นะครับเพื่อนตรงเนี้ยขอแบบหูปักปักอย่างเงี้ยเออไม่รู้ว่ามันจะจัดให้ได้หรือเปล่านะครับ ตรงเนี้ยก็รอลุ้นกันดูนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆนะก็ อาจจะต้องขายออกมานะ จริงๆอ่ะยังมองว่าเนี่ยเป็นคล้ายๆชุดตรงนี้หรือเปล่านะเนี่ยกลายเป็นแบบเสี้ยนหดขึ้นไปนะ อีกสองอาทิตย์เนี่ยทุบแรงนะ ผมผมว่านะ scenario ก็คล้ายๆตรงนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็คือขึ้นไปแถวร้อยแปดสิบถ้าไปถึงนะผมขายจริงนะ อันนี้พูดจริง หนีมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถือ spot รอไว้นะ ส่วนไอ้พวกที่เล่นเลเวลเลทเนี่ย คงต้องขายทำกำไรก่อน <laughs> รู้สึก หน้ามืดเหลือเกินนะตรงนี้นะ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ gap นะครับของมันนะ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า กันยานะ จริงๆมันก็พอถือลุ้นนะ ไปปื๊ดขึ้นไปนะ สองร้อยสี่สิบเนี่ยก็น่าลุ้นอยู่ แต่ว่าผมว่าเอาจริงๆนะ เอาไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยคงหนีวิ่งหนีแล้วจริงๆนะ ตรงนี้ขอปักปักปักขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็ บิตคอยน์ นะ เมื่อวันศุกร์ที่พาเวลขึ้นพูดนะครับ ก็มัน ไม่ไม่รู้พูดหรือเปล่านะ มันขึ้นแท่งเขียวใหญ่มานะครับ ณวันนี้นะครับเมื่อวันเมื่อวันเสาร์ทั้งวันเนาะปรับตัวเป็น sideway sideway down นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจังหวะที่ให้รับของนะในมุมผมนะครับเพื่อนขึ้นเขียวใหญ่มามีย่อแล้ว แล้วก็แท่ง Day เมื่อเช้านี้ที่ปิดไปถอดไส้เรียบร้อยนะของ Bitcoin ผมเลยมองว่าเช้านี้ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ลองรับของดูนะครับเพื่อนอาจจะถ้ากลัวๆอยู่รับสักนิดหนึ่งก็ก็ยังดีนะครับแต่ตรงนี้ผมว่ามันมีโอกาสเป็นปรับเป็น uptrend ได้ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนก็ลองทำ money management ดูนะครับ ลองปรับเรื่องของความเสี่ยง ลองเข้าไม้ตามความเสี่ยงที่รับได้นะ มันไม่ควรหลุด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ลงไปนะครับ ถ้าเราก็ลองคำนวณ risk ดูนะครับ ตรงนี้เป็น risk ที่เราจะรับได้ สมมุติเสียได้หมื่นหนึ่งตรงนี้นะ ก็ลองเอามาคำนวณดูว่า position ตรงนี้มันควรจะเป็นเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปแนวนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะ ผมว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาขึ้นได้มากๆนะครับ สิ้นเดือนน่ะผมว่าน่าจะปิดเขียวนะครับในเดือนนี้นะครับ วันนี้ แท่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันเป็นตัวพิสูจน์นะว่าเฮ้ยมันมันยังมีความแบบน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าผมเองนะส่วนตัวผมมองว่าขึ้นไป loop นี้เป็น loop อาจจะกึ่งๆสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ให้เรามัดระวังแล้วกันเนาะว่ามันจะทุบลักหลับทุบเราแล้วก็หลังหักได้นะครับเพื่อนโอเค ก็จะประมาณนี้นะ ใครกาวเอาคอยตัวไหน ผมว่าไปซื้อได้เลยนะครับโอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ